คุณผู้ชมครับถ้าวันนี้ผมจะพาคุณไปเจอกับรถยนต์ที่ไม่ใช่แค่แรง ไม่ใช่แค่สวยและไม่ใช่แค่ล้ำสมัยแต่เป็นการปฏิวัติแนวคิดเรื่องยนตรกรรมทั้งระบบ คุณจะเชื่อไหม นี่คือ Phantom Vortex X รถคอนเซปต์ที่หลายคนเรียกมันว่า เงามืดแห่งอนาคต หรือบางคนก็เรียกว่า พายุไซโคลนใต้แสงจันทร์ เพราะมันคือการรวมกันของเทคโนโลยีที่ล้ำขีดจำกัด กับดีไซน์ที่เกินจินตนาการ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Phantom Vortex X มาในโครงสร้างที่ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบผสมผสานกับไทเทเนียมระดับอากาศยาน ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงจนไม่น่าเชื่อ เส้นสายด้านข้างรถเป็นแบบ Fluid Aerodynamic ซึ่งปรับเปลี่ยนได้ตามแรงลมและสภาพถนน ปีกท้ายแบบ Active จะขยับเองเมื่อใช้ความเร็วสูง และยังสามารถหุบเก็บได้ในเมืองเพื่อความคล่องตัว ไฟหน้ารูปทรงคล้ายใบมีดใช้เทคโนโลยี nano laser beam ส่องสว่างทะลุหมอกหรือฝนได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย เปิดประตูเข้าไปข้างในคุณจะไม่พบกับภายในแบบที่เคยเห็นในรถธรรมดา เพราะ Phantom Vortex X ไม่มีแดชบอร์ดไม่มีปุ่มต่างๆ แบบเก่าทุกอย่างควบคุมด้วยระบบโฮโลกราฟิกแบบสัมผัสกลางอากาศ ผิวสัมผัสภายในเป็นวัสดุชีวภาพที่เปลี่ยนสีและอุณหภูมิได้ตามสภาวะอารมณ์ผู้ขับขี่ และแน่นอนว่าที่นั่งเป็นระบบ Zero G ที่ออกแบบมาให้เหมือนลอยตัวอยู่ในอวกาศ รองรับแรง G ได้สูงโดยที่ผู้โดยสารไม่รู้สึกถึงแรงกดเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ความเหนือชั้นของ Phantom Vortex X ไม่ได้หยุดแค่นั้นเพราะหัวใจหลักของมันคือเครื่องยนต์แบบ Quantum Fusion Drive ซึ่งเป็นเทคโนโลยีต้นแบบที่สามารถสลับการใช้พลังงานระหว่างไฟฟ้า ไฮโดรเจนและพลังงานฟิวชันได้ตามความต้องการ โดยใช้ระบบ AI เป็นตัวจัดการพลังงานอัตโนมัติ กำลังรวมอยู่ที่ 2,200 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง 1.4 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 490 กิโลเมตร ชั่วโมง แต่รถแรงแค่นี้ยังไม่พอถ้าควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ Phantom Vortex X จึงมาพร้อมกับระบบควบคุมแบบ Neuro Drive ซึ่งอ่านสัญญาณสมองของผู้ขับขี่ผ่านอุปกรณ์ที่ฝังไว้ในพนักพิงศีรษะ ทำให้รถสามารถตอบสนองความคิดก่อนที่มือคุณจะจับพวงมาลัยเสียอีก ขับยังไม่ทันเลี้ยวรถก็เลี้ยวไปตามจิตใจคุณแล้วเป็นการขับขี่ที่เรียกได้ว่า เชื่อมต่อสมองกับพลังของรถ อย่างแท้จริง ระบบความปลอดภัยไม่เป็นสองรองใคร Phantom Vortex X ใช้ AI แบบเรียนรู้เชิงลึกในการประเมินความเสี่ยงแบบเรียลไทม์ สามารถสื่อสารกับยานพาหนะรอบข้างได้ผ่านเครือข่าย V2V และ V2X ซึ่งหมายความว่าถ้ามีรถข้างหน้าหยุดกระทันหัน หรือมีคนตัดหน้ารถ AI จะรู้ก่อนผู้ขับขี่รู้เสียอีกและตัดสินใจหลบหลีกโดยไม่ต้องรอคำสั่ง นอกจากนี้ยังมีโหมด Phantom Cloak ที่เปลี่ยนสีของตัวรถให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ไม่ใช่เพื่อหลบซ่อนเหมือนหนังสายลับ แต่เพื่อให้รถลดแรงต้านลมโดยอิงกับทัศนวิสัยรอบด้าน ส่งผลให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น และยังดูเท่สุดๆบนท้องถนน สำหรับสายซิ่งสายเทสลาหรือแม้แต่แฟนแฟนซูเปอร์คาร์จากอิตาลีต้องยอมรับว่า Phantom Vortex X ไม่ได้แค่แรงกว่าแต่คิดเผื่ออนาคตไปไกลกว่าใคร มันไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือ AI Driven Life Form ที่วิ่งอยู่บนถนนเหมือนมีชีวิตมีความรู้สึกและมีความเข้าใจในตัวผู้ขับ ยังไม่พอครับ Phantom Vortex X ยังรองรับการอัปเดตระบบผ่าน Quantum Cloud ซึ่งหมายความว่ารถของคุณจะฉลาดขึ้นทุกเดือน ฟีเจอร์ใหม่ๆ จะถูกส่งตรงจากบริษัทแม่โดยอัตโนมัติ เหมือนกับมือถือของคุณที่อัปเดตระบบปฏิบัติการ ทำให้ไม่ตกยุคแม้เวลาผ่านไปหลายปี ตอนนี้มีเพียงไม่กี่คันในโลกที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อทดสอบตลาดระดับ ultra luxury ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยราคาชัดเจน แต่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในระดับ 200 ล้านบาทต่อคัน และอาจมีเวอร์ชันผลิตจำกัดไม่เกิน 100 คันทั่วโลก สำหรับผม Phantom Vortex X ไม่ใช่แค่รถแต่มันคืองานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ มีชีวิตมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งวงการยนตรกรรม และสำหรับแฟนช่อง Auto Thai Drive แบบคุณถ้ามีโอกาสได้เห็นมันตัวจริง หรือได้ทดลองขับเมื่อไหร่ ผมสัญญาว่าจะรีบนำมารีวิวให้ชมกันแบบเจาะลึกแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้เราพาไปสัมผัสรถล้ำอนาคตคันไหนอีก แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Phantom Vortex X ขอลาไปก่อนครับ